สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องสาวสุรินทร์กินเที่ยวคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มอึ่ง จะเบิ่ง ต้มอึ่งไข่ ไข่เต็มท้องเลยมาค่ะแซ่บๆเหมือนกันคือเก่า พี่น้องอึ่งมาจากสุรินทร์นะค่ะ อันน้องไส้ไปหาเนาะค่ะแม่เพิ่นฝากมาให้ อืมแซ่บ <coughs> แซ่บหลาย ชิมมะขามมาก่อน <laughs> อืมพี่น้อง ก็แซ่บแท้ ได้กี่กินมาเป็นเลยพี่น้อง ได้กี่บะกล้ากิน มาที่นี่ได้ลองจิตใจ อืมพี่น้องหอนๆเลยค่ะ จำเจ้า แซ่บ อืมไข่ อืม พี่น้อง เราใส่เจียว นี่ ไข่เน้นๆ เป่าก่อนนะคะมันหอน อืม อืมพี่น้องแซ่บ บาดไข่ เบิ่งไข่พี่น้องอืม อืมจำเจียว อืมจบ ใบกะเพรา อืม พี่น้อง ยั่วๆนะคะ อืมมันมัน อืมจับ อืม อืม ปลาหักบ่พี่น้อง อืม กระดูกไผ่ อืม จำเจียวสมๆ อืม ฟินมาก แต่กี้กินบ่เป็น <laughs> เดี๋ยวนี้ติดใจ ของอยากบ่ยำกระดูกกับเพิ่นเด้อค่ะ ยำบ่ได้เนาะพี่น้องกระดูกมันแข็ง ใส่แจ่ว ใส่น้ำซุปสด ฟินมาก ใบกะเพรา อืม พี่น้องเบิ่งไข่ อืมตำแจ่ว อืมครับ อืม สด อืม น้องขาแซ่บ อืม อืม ไข่ อืม พี่น้องแซ่บ